ขอนอบน้อมต่อองค์พระรัตนตรัย อันมีพระบรมสารีริกธาตุ พระปฏิมา พระธรรมจักร และต้นพระศรีมหาโพธิ์ ที่ประดิษฐานณวัดทองวิทยาราม สำนักปฏิบัติธรรมป่าธรรมชาติ และพุทธสถานในประในโลกนี้ และก็เทวโลกพรหมโลกอายภูมิทั้งหลาย อันเป็นสรณะที่พึ่งอันสูงสุดของเราชาวพุทธ ขอเจริญศรัทธาสัมมาปฏิบัติไปยังคณะครูบาอาจารย์ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่ติดตามรับฟัง ธรรมมีสติ อันเป็นไปกับการประพฤติปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ธรรมสารธรรมในช่วงเช้าเช้าวันนี้มาพบปะ พูดคุยธรรมะสาระ ดีๆ ในช่วงของ เช้าวันที่ ยี่สิบสาม ตรงกับวันศุกร์ เดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บรรยากาศช่วงเช้าที่วัดทองวิทยารามวันนี้ก็ มีฟ้าฝนปล่อยๆ ไม่ไม่แรงมากนะ อากาศก็ไม่หนาวไม่ร้อน เหมาะแก่การเจริญสมณธรรม ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่ง ที่เรายังมีชีวิตอยู่ ยังไม่ล้มเสียหายตายเสียจากกัน สุขภาพก็ยังพอไปได้ นะ นะโดยหลักของความเป็นจริงแล้ว ชีวิตของคนเรา ท่านอุปมาเหมือน แม่โค ที่เขาจูงไปสู่ที่ฆ่า อุปมาเหมือน เหมือนน้ำค้างนะ เมื่อต้องแสงแดดก็จะ ลดร่วงหายไป นะถ้ามองดู ตามที่ว่ามานี้ บางทีท่านก็อุปมาเหมือนฝนเนี่ย ตกแล้วก็แตกสลายละ หายไป บางครั้งท่านก็อุปมาเหมือน ต้นกล้วย ต้นกล้วยเมื่อ แกะออกมันก็จะค่อยๆหมดไปหายไปไม่เหลือต้นกล้วยอยู่ อุปมาเหมือนรถนะเมื่อถอดถอดถอดออกไปหมดมันก็ไม่เหลืออะไรไม่มีตัวรถอยู่จริง เหมือนบ้านถอดถอดถอดออกหมดก็ไม่เหลือบ้านนะ ฉะนั้นชีวิต เป็นของที่มีอยู่เล็กน้อย คนที่เข้าใจชีวิตก็จะมองชีวิตว่ามีสาระ ต้องทำให้มันมีสาระขึ้นมา สร้างบุญบารมีสร้างความดี ถ้าเรา ทำให้มันไม่มีสาระมันก็ไม่มีสาระนะ เพราะมันไม่มีอะไร ไม่มีอะไรในที่นี้หมายถึง ไม่มีอะไรที่จะไปยึดถือได้ว่าเป็นเราเป็นของเรา ถึงเราจะบอกว่าเรามีนั่นมีนี่ขึ้นมาก็จริงแต่ว่า จริงๆแล้วมันไม่มีอะไร นะย้อนไประลึกนึกถึง ความจริงข้อนี้ นะก่อนหน้านี้ก็ ยังไม่มีที่ตรงนี้หรอกนะเขาก็คิดกันขึ้นมามันก็เลยกลายเป็นวัดทองขึ้นมา พอมาเรื่อยๆก็เป็นวัด เป็นกันมาอยู่กันมาก็เปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ นะถ้าเข้าใจเรื่อง ชีวิตก็จะเข้าใจเป้าหมาย ของการใช้ชีวิต นะ มีสารคดีเรื่องหนึ่งเขาพยายามพูดถึงเรื่องของการชะลอวัย เขาบอกความแก่นี่ก็เป็นโรคอย่างหนึ่ง พอนำมาซึ่งความเสื่อม นะนักวิทยาศาสตร์กำลังพัฒนา ยา ที่จะช่วยชะลอความแก่ พอแก่ปุ๊บก็จะมีโรครุมเร้า ถึงไม่แก่ก็โรคก็รุมเร้า อันนั้นร่างกายนี้พระพุทธองค์ตรัสว่าเป็นรังของโรค เป็นรังของโรคร้ายทั้งหลาย รอแต่ว่ามันจะพร้อมปรากฏขึ้นมาตอนไหน โผล่มาตอนไหน เหมือนหัวฝี ที่รอรอจะแตก เจ็บปวดกัดน้องด้วย รอวันแตก มีพราหมณ์ไปถามพระพุทธเจ้าว่า เอ๊ะ พระพุทธเจ้าเนี่ยทำไมไม่ ไม่เคารพไม่ไหว้ ผู้สูงอายุกว่าตน พระพุทธเจ้าบอกว่าอุปมาเหมือน เหมือนไก่ที่ออกจากกระเปาะไข่ ไก่ตัวอื่นยังไม่ออกมา เราออกมาแล้ว เราก็เลยมองไม่เห็นว่าเราต้องกราบต้องไหว้ใคร นะ พราหมณ์นั้นก็เลยเข้าใจ คือพระองค์ไม่มีความโลภความโกรธความหลงแล้วนะ เหมือนเรากราบไหว้พระคุณของท่านนะ พระปัญญาคุณพระบริสุทธิ์ที่คุณพระมหากรุณาธิคุณ เหมือนพ่อเหมือนแม่เรานะ เราก็กราบไหว้ท่านเพราะท่านมีบุญคุณกับเรา มีอุปการะกับเรา ทั้งทางตรงและทางอ้อม ว่าท่านไม่มีท่านเราก็ไม่ได้เกิดอีก เมื่อท่านไม่เลี้ยงดูเราสมัยเราเป็นเด็ก แต่เพราะว่าเราโตแล้วนี่เราก็คิดอีกแบบหนึ่ง เราอาจจะไม่คิดเหมือน เหมือนอย่างที่ เหมือนเมื่อก่อน แม้แต่เป็นเด็กเราก็ยังดื้ออยู่ แต่ว่าเราก็ยังอาศัยเขาอยู่ อาศัยพ่อแม่นะ พ่อแม่ก็มีคุณธรรม มีเมตตา กรุณามุทิตาอุเบกขา ความเป็นธรรมะของผู้ใหญ่ นั่นนะต่างก็อาศัยซึ่งกันและกัน ดังนั้นคนเราถ้าว่าโดยหลักธรรมะก็เกื้อกูล อนุเคราะห์สงเคราะห์กันตามสมมุติหน้าที่กัน ตามคุณธรรมความดีที่ทำร่วมกัน ฉะนั้นวัฒนธรรม ความเคารพนับถือให้เกียรติกันเนี่ยมันจึงมีอยู่ในทุกๆ ทุกๆภาคส่วน ทุกๆภาคส่วนของของโลกนี้ ก็เหมือนพวกเราไปบิณฑบาตนั่นนะ เราไปเหมือนขอทานแต่ไม่ใช่ขอทาน นะ เวลาทำบุญก็ยกมือไหว้สาธุ ดังนั้นการใช้ชีวิตของเราก็เหมือนกัน พระพุทธเจ้าจึงสอนให้เคารพพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ครูบาอาจารย์ บิดามารดา ผู้มีพระคุณ แม้แต่ต้นไม้ นะพระพุทธเจ้ายังยืน นะตรัสรู้ใต้ต้นโพนะ ยืน เพื่อระลึกนึกถึงคุณของต้นพระศรีมหาโพธิ์ เป็นเวลาถึงเจ็ดวันนะ โดยที่ไม่กระพริบพระเนตรนะ ถึงเจ็ดวันนะ ระลึกถึงคุณที่ได้นั่งตรัสรู้ใต้ต้น พระศรีมหาโพธิ์นะ นั่นเหมือนกันกับสิ่งที่มนุษย์เราปลูกสร้างขึ้นมา ทำขึ้นมา ดูแล้วเหมือนกับไม่มีอะไรอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นอนุสาวรีย์ต่างๆวัตถุมงคลต่างๆนะแม้แต่ สิ่งของต่างๆ ที่ คนอื่นเขาอนุเคราะห์สงเคราะห์เรา เราก็ยกมือไหว้กันอยู่โดยทั่วๆไป แต่ว่าการไหว้การเคารพมันก็มีหลายแบบนะ พระพุทธเจ้าจึงสอนเรื่องการบูชาไว้ อามิตรบูชาอย่างหนึ่งโดยปัจจัยสี่ สองปฏิบัติบูชาปฏิบัติตามคำสั่งสอน ที่ท่านบอกไว้แนะนำไว้เตือนไว้สอนไว้ ดังนั้น การ เคารพในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ในการปฏิบัติ ในศีลในสมาธิในปัญญา ในการอยู่ร่วมกัน ท่านบอกว่าเป็นความเจริญของชีวิต คุณธรรมเหล่านี้เป็นการ ลด ความยึดมั่นถือมั่นในใจเรา ทิฏฐิมานะของเรา มันมีนิทานเรื่อง เรื่องหนึ่ง หลวงพ่อบอกเล่าเรื่องหมา สุนัข นะสุนัขนี่มันกัดกัน ไอ้ตัวที่มันยอมแพ้มันก็จะนอนลง มันก็แห่แห่อยู่แต่ไอ้ตัวชนะมันก็จะไม่กัดแล้ว นะ แต่ว่ามนุษย์เราเนี่ยไม่เป็นอย่างนั้นนะ มนุษย์เราเนี่ยถ้าโกรธถ้าเกลียดกัน ไม่ชอบกันมาแล้วก็ไม่ละ ทะเลาะกันอยู่อย่างนั้น ไม่เหมือนเด็ก ตอนเด็กนี่มันคิดอะไรยังไม่เยอะ กินเล่นสนุกสนานไป แต่พอมีความคิดความอ่านขึ้นมาร่างกายเริ่มเข้มแข็งขึ้น คนก็เลยไม่ยอมกัน ไม่ยอมไม่พอยังฆ่ากันอีก เบียดเบียนกันด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆหลักเมตตามก็หายไป ห่างไปเรื่อยๆ อันนี้การปฏิบัติเรานี่ก็เหมือนกัน ถ้าเราเข้าใจก็จะ เป็นเรื่องที่ดี ถ้าไม่เข้าใจก็ไม่ดี ท่านให้เคารพทุกอย่างนะ สถานที่ การใช้สอยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น จีวร ที่อยู่อาศัย คำว่าเคารพก็คือดูแล ไม่ใช่ว่าเราไปกราบไปไหว้นะ อย่างเดียว ถ้าเราไม่มีผ้านุ่งผ้าห่มผ้าคลุมนี่มันก็ มันก็ไม่ดีนะ ก็เหมือนชีเปลือย ชีเปลือยเหมือนกับคนแก้ผ้าถ้าแก้ผ้านี่ศาสนาเคน แก้ผ้านี่คนวิ่ง ไหว้อุตลุดเลยนะแต่ว่าเป็นนักบวชนะไม่ใช่เป็นคนแก้ผ้าคน คนผิดปกติอะไร มีเฉพาะอยู่ในอินเดียเท่านั้นศาสนาเชนเนี่ย ไม่ออกนอกประเทศ แต่เขาเป็นนักบวชนะเขาไม่นุ่งผ้านุ่งอะไร แก้ผ้าหมดเลย ก็ถือว่าเป็นการสละ ละวางเขาเรียก มหาวีระนะเกิดร่วมสมัยกับพระพุทธเจ้านะมหาวีระเนี่ย เป็นศาสดาของศาสนาเชน การใช้สอยทุกอย่าง ท่านให้มีความ เคารพ ให้เกียรติ ฉะนั้น การประพฤติปฏิบัติของเรานี้ก็จึง ได้ชื่อว่าเป็นการพฤติปฏิบัติ น้อมท่านก็ให้มองธรรมชาติ ต้นไม้นี่ ถ้าต้นไหนที่มันตายมันจะแข็งทื่อไปหมด แต่ต้นที่ยังไม่ตายมันจะอ่อน อ่อน เพราะนั้นตัวทิฏฐิมานะนี่แก้ยากนะไม่ง่ายๆ ตัณหาทิฏฐิมานะ ของเราเนี่ยแก้ยาก เพราะนั้นวิธีจะแก้มันก็ต้องรู้มัน ต้องเห็นความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ของรูปของนาม เหมือนตัวเรานี่แหละแล้วบอกว่าของเราของเรา พอมันเจ็บมันปวดมาเราก็ทุกข์กับมัน รูปูปาทานขันโธขันนั้นเป็นตั้งความยึดมั่นคือรูปอ่ายึดแล้ว มาเป็นตัวเราเป็นรูปเรา ผมถึงเล็บยึดไปหมด อวัยวะน้อยใหญ่ยึดหมดว่าเป็นเรา เจ็บปวดขึ้นมาก็ยึดอีกว่าเราเป็นคนเจ็บคนปวด จำได้ว่ามันปวดตรงนั้นตรงนี้นะอ้าวสัญญา ไอ้ที่มันเจ็บมันปวดมันเมื่อยมันไม่ดีนะสังขาร ใจที่เข้าไปรู้วิญญาณใช่ไหมอุปทานมันเกิดละ ฟังดูแล้วอย่างนี้มันน่าจะบรรลุธรรมนะฟังดูเลย แต่พอ <laughs> ฟังจริงๆก็ไม่ เพราะมันเป็นธรรมภายนอกคนอื่นเล่าให้ฟัง แต่ว่าถ้าเราปฏิบัตินั่งเห็นตามความจริงแล้วเนี่ยเราจะ เข้าใจ ในสิ่งที่เกิดอยู่ ถึงตอนนั้นแล้วก็เออ ไม่ต้องให้บอก เตือนตัวได้บอกตัวได้สอนตัวได้ฝึกตัวได้แล้ว ก็จะไม่ไปทะเลาะกับใคร ไม่ไปเบียดเบียนใคร จิตใจก็จะสงบร่มเย็น เคารพในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เคารพในกันและกัน ดูแลกันและกันไป อันนี้เป็นหลักธรรมะ ที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ ดังนั้นคนเราอยู่ได้ก็เพราะว่า เคารพให้เกียรติ มัน ดูแลซึ่งกันและกันนั่นแหละนะ ดังนั้นทุกอย่างก็เกิดตามเหตุตามปัจจัย ถ้าเราเข้าใจเราก็จะไม่บ่น โอ้ฝนตกอีกแล้ว โอ้ร้อนจังโอ้หนาวจัง แบบนี้เป็นต้น ไม่เป็นศัตรู กับสิ่งแวดล้อม อยู่ได้ปรับกายปรับใจให้เหมาะกับสถานการณ์ ทำที่พึ่งของตน ต่อไปก็ตั้งใจนั่งเจริญสติก่อนสักครู่ ก่อนที่เราจะแผ่เมตตากัน พอสมควรแก่เวลา ทำความรู้สึกตัว ร่วมกันแผ่เมตตา อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข ปราศจากเวรภัย อุปสรรค อันตรายใดๆบริหารตน ให้มีความสุข ด้วยอำนาจบุญกุศลนี้ ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้พบกัลยาณมิตรที่ดี ที่มีสัมมาทิฏฐิ กัลยาณมิตรที่ดี ที่คบหากันอยู่แล้ว ขอให้มีความสุข โดยการเจริญสติ ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ดำรงธาตุขันธ์ ให้เป็นไปได้ด้วยดี ในอิริยาบถน้อยใหญ่ อย่างมีความสุข ด้วยการเจริญสติ ขอให้กิจการงานที่ข้าพเจ้าทำ
กิจการงานข้าพเจ้าทำ
มีกัลยาณมิตรที่ดี อุปถัมภ์ค้ำชูดูแล
สนับสนุน
สนับสนุนส่งเสริม ให้สำเร็จไปได้ด้วยดี
ให้สำเร็จไปได้ด้วยดี
ทรัพย์ทั้งหลาย ที่ยังไม่เกิด
ที่ยังไม่เกิด
จากทิศทั้งหลาย
จากทิศทั้งหลาย
ขอให้เกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า
ขอให้เกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า
ที่เกิดขึ้นแล้ว
ที่เกิดขึ้น
ขอให้เจริญงอกงาม
ขอให้เจริญงอกงาม
เพื่อได้สร้างบารมี
สร้างบารมี
ขอให้ครอบครัวของข้าพเจ้า
ขอให้ครอบครัวของข้าพเจ้า
มีความสุข
มีความ
อย่าทะเลาะเบาะแว้งกัน
อย่าทะเลาะกัน
มีความสมัครสมานสามัคคี
มีความสมัครสมานสามัคคี
มีปัญญาทั้งทางโลกและทางธรรม
มีปัญญาทั้งทางโลกและทางธรรม
รู้หน้าที่
รู้หน้าที่
ที่จะกระทำต่อกัน
ที่จะกระทำต่อ
เพื่อสร้างบารมี
เพื่อสร้างบารมี
ขอให้บุตรธิดา
ขอให้บุตรธิดา
สามีภรรยา
สามีภรรยา
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
มีความสุข
มีความสุข
มีความกตัญญูกตเวที
มีความกตัญญูกตเวที
รู้หน้าที่
รู้หน้าที่
ที่จะกระทำต่อกัน
ที่จะทำต่อกัน
เพื่อสร้างบารมี
เพื่อสร้างบารมี
มีปัญญาทั้งทางโลกและทางธรรม
มีปัญญาทางโลกและทางธรรม
ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ในสามสิบเอ็ดภพภ
ในูสามสิบเอ็ดภพภูมิ
มิ มีความสุข
มีความสุข
ตามสมควรแก่อัตภาพของตน
ตามสมควรแก่ภาพของตน
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้า
ตั้งจิตอธิษฐานไว้
ตั้งใจไว้
ที่พระนิพพาน
พระนิพพาน
สาธุ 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 อนุโมทามิ